สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับวันนี้มาพบกับอูน้ำชัยเด้อครับผม
ค่ะ
มาตามแนวทางให้พ่อพี่น้องทุกคนครับผมเพื่อที่โชคได้ลาภมันมานำกันครับ
ค่ะ ค่ะ เอา
มากับแม่น้ำเชียครับผมงวดนี้
คลิปนี้แนวทางของ
แอดนานาครับผม
ค่ะ ขอบคุณ FC
ขอบคุณ FC ใจดีที่ส่งแนวทางนะครับผม ให้อูน้ำชัยได้มาถ่ายทอดพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ แล้วก็ขอบคุณแอดนานานะครับผมที่
ค่ะ
มอบหมายแนวทางให้อูน้ำชัย
<laughs>
<laughs> ได้มาถ่ายทอดให้ FC ทุกคนครับ
ค่ะมอบหมายโอ้เอาคักเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาขอบคุณแนวทาง FC ใจดีที่เพิ่นส่งให้เด้อค่ะ ขอบคุณข้อมูลตัวเลขของแอดนานาค่ะ
ครับ
งวดว่างหันนี่เพิ่นก็ให้ตัววิ่งบนมาเด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวนำเชียร์เบิ่งก่อนค่ะ
ครับ
ตัววิ่งบนมา7กับ8เนาะ
ครับ
ค่ะ งวดวันที่2มกราค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้มา9กับ0เลขกอดข้อกันมาค่ะท่านผู้ชม ล่าสุดเพิ่นให้7กับ8เข้า7เลขออก779ค่ะ มาเบิ่งงวดที่3กันเพิ่นให้0กับ1ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
0กับ 1 ค่ะ
0กับ1 เนาะครับผม
FC เพิ่นก็เลยว่าเอาไปให้น้องอูลงแหน่เพราะว่า FC เพิ่นอยากเบิ่งแนวทางแตกต่างจากพ่อกับแม่ออกไปค่ะ
ครับ
แต่ว่า FC เพิ่นก็เห็นมาแล้วล่ะค่ะแอดนานาแล้วก็หนูน้ำทิพย์แล้วก็
ครับ เจ๊นก
เจนุกเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ที่อูน้ำชัยสิลงนี่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเห็นเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งให้คือเก่าขอบคุณเด้อค่ะ
ครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามากดติดตามอูน้ำชัยครับผม
ฝากกดติดตามพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนี่ย
ครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนครับ
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หนาวบ่
หนาวครับ แดดปานนี้ก็ยังหนาวอยู่ครับ
ค่ะลมค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ ยอดเลยครับ
หนาวค่ะท่านผู้ชม
เถียงนาน้อยครับ
ใส่บัดนี้เอาตัวเลขเอาไปไว้หม้องหันดูหำมานี่มาหม้องเฮาเอา
บน
ค่ะ
ครับผม แอดนานา 1 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ วิ่งบน 0 กับ 1 ครับ
ค่ะ
เน้นไปที่ 0 ครับผม
ค่ะ
0 หวดหนีมาแรงครับ 3 ตัวครับ
ค่ะ
903 ครับผม
903ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
903 เพิ่นเข้าเลขวิ่งบนมาสองงวดติดแล้วเด้อค่ะ งวดแรกกะของปีกะ9กับ0 กอดข้อกันมา9009งวดสองมา7กับ8เข้า7 7 7 9ค่ะ
ครับ ครับ
มาเบิ่งงวดที่สามกัน0กับ1เด้อค่ะ
ครับ
0กับ1
บ่ควรพลาดเด้อครับผมแนวทางดีๆจากแอดนานาครับผม
ค่ะ เพิ่นเน้นตัวใดเลขวิ่ง
เลขวิ่งกันเน้น0ครับ
ค่ะ
0เม็ดเดียวเลยครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม0เม็ดเดียว
ครับ
ใส่ดูหำเอาแผ่นที่สองทางหลังมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่เอามาเทียบกันบัดนี้
แผ่นที่สองสิครับ
ค่ะ หวยซองพี่อีทค่ะอ่ะ
ครับ หวยซองพี่อีทครับ
ค่ะ หวยซองพี่อีท
สมุทรปราการ1 กุมภาพันธ์68วิ่งบน0เหมือนกันครับผม
บนล่าง
ครับผม บนล่างนะครับ
เบิ่งก่อนค่ะ บนล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
0ค่ะ งวดแรกพี่อีทเพิ่นโทรบอกน้ำเชียเด้อค่ะว่า หวยซองเลขวิ่งเอาว่าน้ำเชีย3งวดนี้ถ้าเข้าน่าจะเป็นงวดที่4นะคะหวยซองเลขวิ่งพี่อีทงวดแรกเพิ่นให้น้ำเชีย3มันไปล่างค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเพิ่นได้มามัน บ่รู้ว่าไปล่างหรือบนเด้อค่ะแต่เป็นตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
งวดว่าหันได้3บ่ซนแอดนานา
ครับ
เพราะว่าพี่อีทลงล่างแอดนานาเพิ่นได้7กับ8ค่ะ
อืม ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
แอด นานากับพี่อีทนี่ครับ
งวดนี้ชนกันหยังหำ
0 ส่วนกันเลข0ครับ
ค่ะ
บนล่างครับผม
แต่ว่าแอดนานาเพิ่น0บนเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ พี่อีทบนล่าง 0ค่ะท่านผู้ชม
ครับ มาแน่ๆครับ งวดนี้ครับผม
ค่ะ
เลข0ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดหยังนั่น
นั่น
นั่น แกะออกอีกแล้ว
ขาดหมดแล้วครับ
ขาดหมดแล้ว
ญาติก็บ่ได้กัดมือครับ
ริบบิ้น เก็บไว้อีหล่าเก็บไว้น้องลี่
มักกวน
เก็บไว้มันสิคาคอ
ครับ
ดื้อดื้อ
เปิด โดดขึ้นพร้อมครับ พู้นน่ะ
บ่ให้บาย
บ่ให้บายเลยครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม เสนอกะพ่อเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ค่ะ แอดนานาค่ะ ปะทะเลขหวยซองพี่อีทค่ะ
ครับ
งวดนี้ชนกันที่0ค่ะ งวดที่แล้วบ่ส้นกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ถ้าเบิ่งโปรโมชันใหม่ครับ
ค่ะ
องุ่นใบบวบครับ <chuckles>
อันปลูกต้นองุ่นพ่อใหญ่ก็เอาบักบวบมาแทรกค่ะท่านผู้ชม
ครับ อันนี้คือบักแตงจริงเนาะ
พ่อน้องพี่ว่าเอาบักองุ่นคือเป็นหมากจั่งซี้บัดนี้
ไล่คือจั่งบักแตงไทยแตงจริงครับ
ดกคักค่ะ กินก็บ่ทันอยู่เคียงรั้วก็คือกัน
บักม่วงหั้งงามคักครับ เป็นดอก
เนาะ
ต้นน้อยๆหนึ่งครับ
เป็นคักเนาะ โอ้ หดทุกมื้อค่ะท่านผู้ชมแห้งก็แห้ง
ครับ
บ่หดก็บ่ได้แต่เหลือโตน
มันใหญ่ส่ำนี้บ่ต้นบักม่วงครับ
แล้วมันก็ใหญ่อีก
โอ้
เอามาให้แม่ FC พ่อ FC เบิ่งอีกดู
ครับ
ค่ะ
แอดนานา 1 กุมภาพันธ์ 68 ครับ
ค่ะ
วิ่งบน 0 กับ 1 เน้นไปที่ 0 ครับ
ค่ะ
ส่วน 3 ตัวครับ 903 ครับ
ค่ะ 903
ครับ ย้ำครับ เน้นที่ 0 เด้อครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับ แคปหน้าจอ ก็ติดตามไว้เด้อครับผม
เฮ็ดเล
ให้อูนำไส้ครับ
ขมาหลายสำนักแล้ว
ครับ
เห็นเลขหลายสำนักแล้ว มีความรู้สึกว่ามักตัวใดบ่
มัก 27 ครับ
หันหน้ามา เอามัก27เลขเจ้าของเสี่ยงจั่งซี้
<laughs>
มัก27ติ
ครับ
งวดว่างหั้นก็บอกนำเชียแม่ซื้อ0อั่น06ให้แหน่60
เลขออกเลขเสี่ยงเซียมซี 23 เสยครับโอ้
อ๋อไปออกเสี่ยงเซียมซี
ครับ
งวดนี้เสี่ยงเซียมซีคนละที่ก็27
ครับ
ค่ะ เอาเฮ็ดเลขมาผู้เฮ็ดเลขก็แม่นคือกันเดะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ประกบเลขเซียนของเจ้าของนี่ล่ะค่ะ โอ้ย คือมาแดดล่ะบัดนี้
ครับ
เดี๋ยวลมเดี๋ยวแดดอยู่นี่เนาะ
เลขที่ประกบกับคลิปแรกก็ของพ่อเพ็งกับหลานนี่เนาะครับ กับหนูน้ำทิพย์
หนูน้ำทิพย์
ครับ
ค่ะ พอสำเนียงอะนะเม็ดเดียว
พอสำเนียงเม็ดเดียวครับผม
ค่ะ
มารอเบิ่งได้เลยครับผม
ค่ะ
โอ้
ว่าสำนักใดสิเข้า
ครับ
ค่ะ เจอกันวันที่1 กุมภาใกล้แล้วเด้ค่ะท่านผู้ชม
68 ครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ